มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง แสวงหาความจริงเพื่อสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ บนพื้นฐานของภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย และภูมิปัญญาสากล ดังนั้นรูปแบบการเรียนการสอนจึงเน้นการพัฒนาท้องถิ่นด้วยองค์ความรู้ทางวิชาการ บูรณาการกับการเรียนการสอน เพื่อพัฒนานักศึกษาให้สามารถพัฒนาท้องถิ่นได้ในอนาคต
อาจารย์จะให้ไปศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นน่ะแต่เรานึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดี
อืม เราว่านะตอนนี้ประเทศเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วอะเราน่าจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโรคที่พบในผู้สูงอายุในจังหวัดลำปางกันดีนะ อืมแต่เราก็คิดว่า เราจะไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับโรคที่พบในผู้สูงอายุที่ไหนดี คิดสิ
อืมเรามีที่หนึ่งนะ เราไปสอบถามที่โรงพยาบาลกันดีไหม
อืมก็ดีนะแต่เราจะไปสอบถามข้อมูลได้ที่ใครอะคะโรงพยาบาลไหนอะ
อืมพอดีเรารู้จักกับพี่เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาล
ลำปางใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เราสามารถสอบถามพี่เขาได้นะ
อืมคิดว่าไง
โอเคงั้นเราก็ไปหาข้อมูลที่โรงพยาบาลลำปางเลยกัน
โอเค
เนาะ
โอเค
ถ้าหากว่า รับประทานอาหารกันได้อย่างเหมาะสมนะคะตามโรคที่ตัวเองเป็นนะคะอย่างแรกสุดถ้าเป็นโรคความดันสูงเนี่ยนะคะที่ห้ามเลยก็คือเรื่องของอาหารรสเค็มจัดๆเค็มจัดเผ็ดจัดนะคะพวกนี้ก็จะทำให้ต้องดื่มน้ำเยอะขึ้นและหัวใจต้องทำงานหนักมากขึ้นนะคะโรคเบาหวานเนี่ยก็คือ ผู้ป่วยก็จะไม่สามารถเอาปริมาณน้ำตาลที่กินเข้าไปเนี่ยเอาไปใช้ได้นะคะก็จะเกิดปัญหาถ้ากลุ่มกระดูกพรุนกระดูกบางเนี่ยนะคะมันก็จะตามวัยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่เป็นผู้หญิงพอหมด ประจำเดือนไปแล้วเนี่ยก็จะมีการสูญเสียแคลเซียมไปได้อย่างเร็วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงๆเสริมนะคะในอาหารในแต่ละมื้อกลุ่มผักใบเขียวจัดๆนะคะเช่นพวกคะน้านะคะหรือว่ากลุ่มปลาเล็กปลาน้อยที่เราใช้อันการคั่วเอาก็ได้โดยไม่ใส่น้ำตาลเนาะเพราะว่าเราไม่อยากได้ไขมันเสริมไปด้วยนะคะหรือไม่ก็พวกงาขาวงาดำนะคะใช้ได้เลยแล้วก็สามารถเพิ่มแคลเซียมในปริมาณอาหารที่เรากินทุกวันได้
ถ้ามีผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งที่แบบ ผู้สูงอายุทำได้อย่างเงี้ยมาแทน อาหารเสริมที่มีราคาแพงมันก็คงจะดีเนาะ
ใช่ใช่อาจารย์
เออ
เอา น้ำผักกับน้ำปูมาฝากไว้ด้วยอะ เห็นว่าเป็นของขึ้นชื่อและเป็นอัตลักษณ์เป็น สินค้าโอท็อปของตำบลแจ้ห่มเลยนะเนี่ยน้ำผักกับน้ำปู
อืม
อ่ะอาจารย์ส่งเอกสารให้ดูด้วยอะ
อืม
นี่นี่นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะ ของเนี่ยของนางแก้วขาวอ่อนอะภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดลำปางระดับดีเด่นเลยนะ
อือฮึ
สาขาอาหารและโภชนาการ บ้านหนองนาวตำบลแจ้ห่มจังหวัดลำปางอะที่รับ คัดเลือกเป็น 20 อัตลักษณ์ชุมชนเนี่ยเห็นไหมสถาบันวิจัยและพัฒนามหาลัยราชภัฏลำปางได้มอบเกียรติบัตรให้กลุ่มน้ำผักแจ้ห่มด้วย
งั้นเราก็เอาน้ำผักกับน้ำปู ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ ที่ มีรูปแบบคล้ายกับผงโรยข้าวดีไหม
อืมก็โอเคนะ น่าสนใจดี
โอเคงั้นเราไปทำกันเถอะ
อืม
ครับสำหรับส่วนผสมหลักในการทำน้ำพริกน้ำผักน้ำปูนะครับก็จะมี 1 น้ำผัก 2 น้ำปู 3 น้ำเต้าหู้งาดำ 4 พริกป่น 5 กระเทียมป่น 6 เม็ดผักชีอบแห้งนะครับ
ค่ะสำหรับส่วนผสมรองในการทำน้ำพริกน้ำผักน้ำปูนะคะก็จะมี 1 ไก่ 2 ผงชูรส 3 งาดำ 4 งาขาว 5 ปลาข้าวสารอบแห้งและ 6 แป้งมันค่ะ
สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ นำน้ำผักนะครับที่ชั่งเรียบร้อยนะครับแล้วก็น้ำปูนะครับ รวมผสมกันนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ตามด้วย น้ำเต้าหู้งาดำนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่พริกนะครับตามลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะใส่ กระเทียมป่นลงไปนะครับตามด้วยเกลือนะครับ แล้วก็เม็ดผักชีป่นนะครับคนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับก่อนที่จะนำไปบรรจุแล้วก็นำไปอบ ครับเสร็จแล้วนะครับก็จะไปอบที่อุณหภูมิ100องศาเป็นเวลา3ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการปั่นนะครับแล้วก็ผสมแป้งมันเล็กน้อยนะครับ ครับสำหรับน้ำพริกน้ำผักนะครับที่ปั่นออกมาแล้วนะครับเราก็จะนำมาผสมกับส่วนผสมรองทั้งหมดนะครับ ครับหลังจากที่เรา ผสมในส่วนผสมหลักและส่วนผสมรองเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะบรรจุถุงนะครับในลักษณะแบบนี้แล้วก็นำไปบรรจุในแพคเกจจิ้งของเรานะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
และนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวน้ำพริกน้ำผักของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปให้ผู้สูงอายุชิมกันค่ะ
จากการลงพื้นที่เพื่อทดสอบชิมโดยผู้สูงอายุตำบลแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง จำนวน 130 คน พบว่า ผลิตภัณฑ์ได้รับคะแนนความชอบโดยรวมเท่ากับ 7.87 คะแนน และเมื่อประเมินผลิตภัณฑ์ด้วยสเกลความพอดี พบว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีรสชาติเป็นที่ยอมรับ อยู่ในระดับพอดีร้อยละ 75 ถึงร้อยละ 90 ในทุกรสชาติ พวกเราทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะสามารถสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์อาหารท้องถิ่น ที่ก่อให้เกิดรายได้แก่ชุมชน และสร้างทางเลือกการบริโภคอาหารท้องถิ่นในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ทันสมัยสามารถแข่งขันในระดับชาติ และนานาชาติได้ในอนาคต